กว่าที่ตอนสุดท้ายข้าวร้อนๆในจานตรงหน้าจะถูกจัดการจนทุกคนกินอิ่มแล้ว เส้นทางของข้าวยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ทั้งดิน น้ำ อากาศ แรงกายแรงใจของเกษตรกร ไปจนถึงประเพณีความเชื่อและความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อข้าว พื้นนาและเทพผู้ปกปักรักษา ทั้งหมดกลายเป็นเรื่องราวที่มีค่าที่ทำให้ข้าวแต่ละคำเป็นมากกว่าอาหารอิ่มท้อง ทั้งนี้ปรากฏวิถีชีวิตของผู้คนที่มีความเคารพนบน้อมต่อธรรมชาติ และความรื่นเริงยินดีในช่วงเวลาเก็บเกี่ยวความสุขในรอบปี เพราะข้าวคือสิ่งหนึ่งที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทย ทั้งยังเชื่อว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีบุญคุณ และมีจิตวิญญาณของพระแม่โพธิ์ศพที่สถิตประจำอยู่ในข้าว ซึ่งไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนของประเทศไทย เรามักจะพบภาพการทำนาหรือการปลูกข้าว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยที่สืบต่อกันมานับแต่โบราณกาล เมื่อการทำนายังต้องพึ่งพาธรรมชาติ พร้อมทั้งให้ความสำคัญตลอดจนเคารพธรรมชาติ จึงทำให้เกิดพิธีกรรมและความเชื่อมากมาย ทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตข้าว มีทั้งพิธีกรรมส่วนครอบครัว ส่วนชุมชนที่พระมหากษัตริย์และในส่วนราชการจัดขึ้น รวมถึงการปลูกฝังพฤติกรรมทางจริยธรรม ผูกจิตวิญญาณของคนไทยไว้กับข้าว จนเกิดเป็นวัฒนธรรมถึงทุกวันนี้ เมื่อภาคอีสานที่นอกจากจะเป็นแหล่งข้าวชั้นดีของไทยแล้ว ยังเป็นแหล่งสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับข้าวอันหลากหลาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเพณีบุญคูณลาน หรือการสู่ขวัญข้าวของชาวอีสาน และนี่คือเจดีย์ข้าวเปลือกที่ชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อประกอบในพิธีกรรม คำว่าคูณหมายถึงเพิ่มหรือทำให้มากขึ้น ส่วนคำว่าลานคือสถานที่กว้างๆสำหรับนวดข้าว ซึ่งการนำข้าวที่นวดแล้วกองขึ้นให้สูงเรียกว่าคูณลาน ดังนั้นประเพณีบุญคูณลานจัดขึ้นในเดือนยี่ตามปฏิทินอีสานของทุกปี ทำให้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานบุญเดือนยี่ซึ่งการทำบุญคูณลานของแต่ละพื้นที่จะไม่พร้อมกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเก็บเกี่ยวข้าวว่าจะเสร็จเมื่อไร วันที่ขนข้าวขึ้นฉางข้าวจะเป็นวันทำบุญคูณลาน ซึ่งปัจจุบันงานประเพณีนี้ได้เริ่มเลือนหายไปจากวิถีชีวิตคนไทยเพราะเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำนาเริ่มเปลี่ยนไป มีการใช้รถไถนา การใช้เครื่องสีข้าวแทนการฟาด การนวดข้าว และนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บางหมู่บ้าน บางแห่งร่วมมือทำบุญด้วยการนำข้าวเปลือกมากองรวมกัน เรียกกุ้มข้าวใหญ่ แทนการทำบุญคูณลาน ซึ่งนับเป็นการประยุกต์ใช้ฮีตสิบสองคองสิบสี่ให้เหมาะกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ผสานกับความเชื่อระหว่างพระพุทธศาสนาและลัทธิพราหมณ์อย่างลงตัว นับเป็นงานบุญใหญ่ที่เป็นสิริมงคลแก่นาข้าวและลานข้าวภายหลังการเก็บเกี่ยว วันนี้ณวัดโคสาและชาวบ้านท่าช้างต่างร่วมใจจัดทำประเพณีบุญคูลานเจดีย์ข้าวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมและบูชาพระแม่โพธิ์ศพขึ้นอย่างคึกคัก ขบวนแห่ที่ชาวบ้านต่างร่วมกันจัดตกแต่งขึ้นโดยแสดงถึงความเคารพต่อพระแม่โพธิ์ศพ ด้วยพลังแห่งความสามัคคีของทุกคนในชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูประเพณีบุญคูณลานขึ้นมาเพื่อระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพธิ์ศพรวมถึงการร่วมกันทำบุญถวายปราสาทรวงข้าวให้กับทางวัดโคสาซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินที่ให้ผลผลิตเพื่อการดำรงชีวิตตลอดจนยังเป็นการร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น
วิถีท้องถิ่นวิถีชนบทนั้นมีความผูกพัน กับขั้นตอนของการ ทำนาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ได้เมล็ดข้าวขึ้นสู่ยุ้งสู่เล้าด้วยความภาคภูมิใจนะครับ ชุดนี้เป็นทีมงานเยาวชนบ้านวังร่อง น่าชื่นชมทีเดียวครับลูกหลาน ชาวตำบลห้วยไร่นะครับ
สำหรับการสร้างเจดีย์รวงข้าวเพื่อใช้ในการประกอบพิธีบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวคูณลานเป็นการแสดงถึงพลังศรัทธาและพลังความสามัคคีจากชาวชุมชนร่วมกันสร้างขึ้นโดยจะเป็นการรวบรวมคัดรวงข้าวที่สมบูรณ์จากนั้นจึงทำการมัดรวงข้าวแล้วนำมาประดับตกแต่งจนเป็นเจดีย์รวงข้าวขนาดใหญ่ที่ประณีตงดงาม
ตำบลห้วยไร่และเจ้าอาวาสวัด โพสาแห่งนี้นะครับท่านเป็นผู้ที่เข้มแข็ง ในการส่งเสริม
นับเป็นศิลปะจากวิถีศรัทธาและพลังแห่งความสามัคคีที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์เอกลักษณ์เฉพาะอันโดดเด่นของการประกอบพิธีบุญคูณลาน
สีเสปะทวิโปคะเรอวิเสกิสมาภาพุ ทา นังอาคาป โต ปะโม ทติสุนาค ตังสุมังคลังสุ
ตามความเชื่อว่าแม่โพสพมีพระคุณจึงต้องทำขวัญเป็นการกล่าวขอขมาต่อต้นข้าวทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับข้าวทั้งการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและจากการที่มนุษย์จะกระทำการใดๆกับต้นข้าวเช่นเกี่ยวข้าวทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณพระแม่โพสพที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนนาพร้อมทั้งยังเป็นการขออภัยและเรียกขวัญพระแม่โพสพเพื่อความเป็นสิริมงคลดลบันดาลให้มั่งมียิ่งขึ้น การทำขวัญข้าวถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวนาให้รู้ว่าการทำนาปลูกข้าวของตนนั้นจะไม่สูญเปล่าเพราะพระแม่โพสพเป็นผู้ดูแลและเมื่อมีการเกี่ยวข้าวก็จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีและที่สุดคือการร่วมสนุกสนานเมื่อทุกคนเหนื่อยยากและประสบความสำเร็จ
ทั้งหลายทั้งปวง พร้อมเปิดธรณีสารให้เหล่าเทพเทวาได้เสด็จมาเป็นพิธี ให้เกิดความขลังความศักดิ์
การทำขวัญข้าวเป็นหนึ่งในประเพณีบวงสรวงแม่โพสพผู้เป็นวิญญาณแห่งข้าวโดยถือว่าถ้าข้าวมีขวัญสิ่งสถิตอยู่ประจำไม่หลีกลี้ไปไหนต้นข้าวก็จะงอกงามสมบูรณ์ให้ผลสูงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนหรือเฉาตายโดยชาวบ้านในอดีตเชื่อกันว่าพระแม่โพสพเป็นวิญญาณของข้าวฉะนั้นจึงเกิดความเคารพยำเกรงและต้องการที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระแม่โพสพจึงมีการบวงสรวงบูชาแม่โพสพขึ้นซึ่งการทำขวัญข้าวจะเป็นการประกอบพิธีกรรมเพื่อสดุดีแม่โพสพเพื่อความสวัสดิมงคลและเพื่อแสดงความชื่นชมยินดีที่ได้ทำนาประสบผลสำเร็จ ซึ่งเกือบทุกขั้นตอนของการทำนา ชาวนาจะต้องรำลึกถึงแม่โพสพ เริ่มแต่แรกหว่านก็ต้องหาวันดี พันธุ์ข้าวต้องแบ่งส่วนจากข้าวขวัญ อันเป็นขวัญแห่งพระแม่โพสพ ก่อนถอนต้นกล้าไปปักดำ ต้องขอขมา ตอนเริ่มปักดำ ต้องเชิญขวัญมาอยู่รากอยู่กอ ข้าวออกรวงสุกอาราม ต้องรวบข้าวผูกขวัญไว้ เก็บเกี่ยวแล้วต้องทำขวัญข้าวเป็นครั้งสำคัญและเมื่อจะรื้อข้าวลงจากกองมานวดทุกครั้งก็ต้องขอขมาลาโทษ ในทุกๆขั้นตอนการทำขวัญ เป็นการแสดงออกต่อพระแม่โพสพอย่างเป็นพิธีรีตองมากที่สุด และนี่จึงเป็นงานบุญอีกหนึ่งประเพณีในวิถีชีวิตของคนไทย ที่สะท้อนถึงการทำบุญทำทานในวิถีชาวนา นั่นก็คือประเพณีก่อเจดีย์ข้าวเปลือก หรือบุญข้าวเปลือกของชุมชนที่ยังคงสืบทอดกันมายาวนาน และเชื่อว่าคนไทยหลายคนคงเคยได้ยินประเพณีขนทรายเข้าวัดมาบ้าง ซึ่งประเพณีก่อเจดีย์ข้าวเปลือกนี้ก็เป็นแนวคิดเช่นเดียวกัน โดยชาวนาจะนำข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวใส่กระบุงแล้วมาร่วมกันก่อเป็นกองเจดีย์เพื่อทำบุญถวายให้กับวัดตามธรรมเนียมที่ว่าชาวนาจะปลูกข้าวเพื่อไว้ทำกิน ทำบุญและทำทาน ทำกินก็คือการปลูกกิน เหลือกินก็นำไปขายเพื่อนำเงินมาจับจ่าย ส่วนทำบุญก็คือการถวายวัด เพราะหากเมื่อถึงหน้าแล้ง เมื่อข้าวหมดก็ยังกลับมาขอแบ่งปันที่วัดได้ ส่วนทำทานก็คือการแบ่งปันให้กับคนยากจนเป็นน้ำใจ ดังนั้นประเพณีนี้จึงไม่เพียงเป็นงานบุญของชุมชนที่ครึกครื้น แต่ยังเป็นวิถีที่ทำให้เราเข้าใจแนวคิดของการอยู่ร่วมกันในชุมชน มาร่วมสร้างความสามัคคีเพื่อความเป็นปึกแผ่นของสังคมไทย กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส